แถมใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่แถมค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทอดค่ะ
อันนี้ อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ทอด
ใช่ค่ะ
อันนี้อร่อยกว่าเยอะเลยครับ
いただきます
อืม
เป็นไงครับรสชาติ สวัสดีครับเราตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง Jounii เดินทางกับ Kawaii นะครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะไปตลาดนัดกอไผ่กันนะครับ ต้นไผ่
โอ้ย อีกรอบ วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ตลาดนัดต้นไผ่นะคร
ต้นไหนันะครับ
บ
ครับตอนนี้ก็เวลา 11:30 น.นะครับแล้วก็เดินทางโดยอะไรครับ
รถยนต์ส่วนบุคคลนะครับ
แล้วผู้ร่วมเดินทางของเราคือ
ไอครับผม
ช้ามากช้ามากแล้วก็
ริวครับผม
ริวครับผมแล้วก็โคบอมครับผม
เข้าบอมก็ได้ครับ
ส่วนผมนะครับขาว คนเดิมนะครับ เดี๋ยว ใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดกอไผ่เลยดีกว่าไปละ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงตลาดกอไผ่แล้วนะครับมันก็ตั้งอยู่ ตำบลบ้านขาวนะครับอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับเราเดินทางมานี่ประมาณกี่นาที
ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณสัก 30-40 นาทีได้
30-40 นาทีนะครับจากอุดรเป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ
มาเพื่อกินครับ กินเท่านั้นครับ
ไปเลยครับไป ครับผมตอนนี้ก็ ถึงแล้วนะครับเราก็อยู่ตรงเนี่ยเป็นซุ้มเสื้อผ้านะครับก็จะมี
ตามเรามาเลยครับ
ทำนองชุดพื้นบ้านนะครับที่เข้ากับ ตลาดกอไผ่ ก็จะมีชุดพื้นบ้านขายนะครับอันดับแรกอยู่ปากทางเลยซุ้มทำนองแบบ บ้านๆนิดนึงแนวบ้านๆนะครับโดยใช้เขาเรียกอะไรนะบอมเขาเอ่ยยังก็
ภาษาอีสานคือไทยหยา
ให้หยาเขาเอ่ยให้หยาเลยครับ แล้ว ตรงนี้นะครับก็จะมีดนตรีนะครับมีนักร้องเล่นนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ นี่ ก็จะมีนักร้องนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามนะครับก็จะเป็นที่นั่งฝั่งตรงข้ามเป็นที่นั่ง
เป็นโซนนั่งเล่นโซนนั่งทานอาหาร
เป็นโซนนั่งเล่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปหาซื้อของกินกันก่อนดีกว่าไป
ไปกันเลย
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนบรรยากาศในตลาดนะครับนี่ เข้ามาเลย ก็จะมีเป็น ซุ้มขายของ
รู้แล้วครับร้านแรกที่เราจะไปทดลองชิมก็คือ ร้านนี้นะครับตามพวกเรามา ขายยังไงครับ
อันนี้80อันนี้70อันนี้60
80 70มันคืออะไรครับเนี่ยเขาเรียกอะไร
ข้าวหลามมะพร้าวค่ะ
ข้าวหลามมะพร้าว เอาบ่ได้ดอก เอา <laughs> เอาอันนี้นะครับ
นี่ครับคือสิ่งที่เราจะซื้อ
เท่าไหร่นะครับ
70
70 บาทครับ
ทำ YouTube เหรอ
เป็น YouTube ครับผม
ช่องอะไรคะ
เดินทางกับ Kawaii ครับ ฝากช่อง YouTube พร้อมหมดแล้ว ครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวหลามมะพร้าวนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 70-80 บาทครับผมแถมแม่ค้าสวยด้วยคุณอ่ะ
มาอุดหนุนหน่อยนะคะ
มาอุดหนุนนะครับมาอุดหนุนได้ ระหว่างร้านอาหารก็จะมีพวกซุ้มอะไรนะครับ ไว้นั่งแบบนั่งกินใกล้ๆเลย ใกล้ๆกับร้านเลยนะครับ ครับเราเห็นขนมครกนะครับ แล้วก็จะไปกิน เท่าไหร่ครับ
ครับอันถุงละ20 บาท
ถุงละ20 20 บาทได้ป่ะครับ
ได้ครับ
ได้คืออันโอ้ใครเจ้าใจดี
ซิมก่อนก็ได้นะครับซิมก่อน
ชิมก่อนได้ไหมครับชิมสี่คนได้ป่ะครับ
ได้ครับได้ครับซิมได้ครับเนี่ย
อยากชิมไหม
ซิมเลยครับซิมเลยเนี่ย
จะใช้มือจับเลยใช่ไหมครับ
ฟังนี่ครับเพราะว่าฟังนั้น
อ๋อฝั่งนี้ไม่ร้อน
ยังห่อนอยู่นะครับ
ตามสบาย
ซิมเลยครับซิมเลย
อร่อยมากครับ
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรเนี่ย
คือว่านก็มาตอน
ได้เบิดสี่คนก็ได้ได้ลูกชิมเลย
มา
กินปะ
ชิมเลยลูก
แต่เมื่อกี้
ไม่อยากคนกินนะ
ไม่กินการนี่ไป
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอา อันนี้ถุงหนึ่งครับเอา9 บาทเนาะ
ก็แยกถุง
คือพ่อค้าแม่ค้าใจดีมากนะครับจาก20ลดให้เหลือเท่าใดบ้าง
9 บาท
<laughs> ใจดีครับ
หันกล้องไปในร้านด้วยหันกล้องออกมา
เดี๋ยวเรารอขนมโครกก่อน กินอย่างเดียว ก็ได้ของกินแล้วนะครับเหลือแค่น้ำเดี๋ยวเราไปหาซื้อน้ำก่อน น้ำอ้อยเท่าไหร่ครับ
ขอถุงพัน
เที่ยว25เศร้าหาได้ไหมครับ <laughs> มุกเกา อันถ้าเป็นขวดจะเป็นขวดละ15นะครับส่วนมากไอผลิตภัณฑ์ที่นี่ก็จะเป็นไอแนวไทยบ้านแนว
มีสารเจือปน
จากท้องถิ่น อืม น้ำอ้อยก็อร่อยเหมือนกันแล้วเนี่ย เมื่อกี้นะครับเห็นขนมไทยเดี๋ยวเราจะลองไปโอ้ยอิ่ม เดี๋ยวเราจะลองไปกินขนมไทยดู เดี๋ยวไปดูขนมไทยกันดีกว่ามา เดี๋ยวเราจะถามด้วย
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมีขนม
เขาเรียกอะไรนะครับ
อันนี้ขนมกล้วยค่ะอันนี้จะเป็นขนมกล้วยขนมชั้นแล้วก็ขนมฟักทอง
ขนมกล้วย
อันนี้ก็จะเป็นขนมชั้น
ขนมกล้วย
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ขนมชั้น
ขนมชั้นอัญชันแล้วก็ชาไทย
อันนี้อะไร
อันนี้จะเป็นกล้วยทอดโมเดลแล้วก็อะไรนะครับ
หรือเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่ากล้วยทอด
อ๋อกล้วยทอดอินโดนีเซียนะครับนี่ มันคือ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบ
อย่างเกาะดักแด้ <laughs> วันนี้เราจะกินอย่างเดียวนะครับเพราะว่า เบิ่งหุ่นมันโหลด
เรามาเพื่อกินครับเรามาเพื่อกิน
เบิ่งหุ่นมันโหลด
ไหมขนมไทยเซตหนึ่ง
อย่างเดียวกันครับ
ครับผมแล้วก็ไอ้ส่วนมากก็จะแต่งตัวแบบพื้นบ้านเลยนะครับ พ่อค้าแม่ขายที่นี่ก็จะแต่งตัวแบบ วิถีชาวบ้าน ไปเดี๋ยวเราไป หาอะไรกินกันดีกว่าเมื่อกี้ตากล้องจมหิวเข่า <laughs> เราจะส่องสาวนะครับเมื่อกี้เห็นสาวอยู่ข้างหลัง ไป ผู้สาวครับ ผู้สาวครับ แซ่บปะครับ <laughs> ปิดกล้องแล้ว แซวเล่นนะครับแซวเล่นแต่ก็คิดจริง มาเดี๋ยวเราไปหาสั่งอะไรกินดีกว่ามันก็จะมีพวกมีจิ้มจุ่มมีอะไรด้วยนะแต่เราจะไม่กิน เขาจะไปกินตำบักฮุง ป้าบ้าม ไปดิมาถึงแล้วนะครับร้านส้มตำ น่าจะเป็นเจ้าเด็ดแล้ว ก็จะมีเป็นร้านส้มตำปลาเผานะครับ มีตำอะไรแนะนำไหมครับ
อ๋อ ตำก็ตำที่บ้านเราเนี่ยค่ะ
ตำที่บ้าน
ใช่ใช่ตำแบบพื้นบ้านเราเลย
ตำปูปลาร้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ปลาร้าตำลาวตำซั่วตำไทยตำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อตำปูปลาร้าตำตัวตำไทยตำหัวไป
แมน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 
งั้นเอายำมะม่วงหนึ่งที่ครับ
นู่นเลยนู่นเลย
ล้อเล่นครับล้อเล่น
จ้าเข้าใจ
เอากินอย่างพ่อ
ว่า
อืม
ตามหลักกินยังดีหลักดีนะ
เอา กินคนเดียว เอาตำอะไรตากล้อง
ตำป่า
อยากกินตำอะไรครับ
ตำป่า
เอาตำลาวตำปูปลาร้าครับ เอาสองจาน
มันสองสัตว์
เราซื้อ เราสั่งแล้วนะครับทีนี้เราก็จะไปนั่งรอกันปะเดี๋ยวไปหา
ชัดครับแม่
คนครับ
เบิ้งกุ้งเผานะครับ
กุ้งเผานะครับ ไม้ละ10 บาทนะ
โฆษณาหน่อยครับโฆษณา
คนละครึ่งด้วยนะครับ ที่สวนไผ่เรานะครับ ผมอาหารมากมายครับสดสะอาดครับผม โอเคครับ
นี่ครับต้องถามคนนี้
แบบนี้จานเท่าไหร่ครับ
กินบ่
กิน
ไม้ละ10ครับผมคนละครึ่งครับ กินได้เลยครับผม หมึกย่างครับ มิตรหมึกย่างนะครับ ครับผม
เอา
ขายทุกวันครับ
เอากินสามคนเรื่องกินกุ้งเอาบ่ได้หรอกเอาเราเล่นเอาเราเล่น
เอา100
เอา100ครับผมเอา100ให้น้องครับผม
น้องคะ
อ๋อ แถมใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่แถมค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทอดค่ะ
อันนี้
กินไม่ได้
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้ทอด
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องคืนค่ะ
ครับแนะนำใหม่หน่อยนะครับ ขอแนะนำใหม่ก่อนหน่อย
อันนี้เป็นกล้วยทอดโมเลน อันนี้เป็นแบบดิบ อันนี้ทอดแล้ว
คือ
คือเมื่อกี้
อันนี้ยังไม่ได้ทอดใช่ไหมครับ
ยังไม่ทอดกินไม่ได้ค่ะ
คือผมกินไปแล้วอันนึง
ว้ายกินมาได้แล้วสูเด้
คือกินไปแล้วอันนึงด้วยความหิวนะครับ
อ
คือกินไปแล้วอันนึง
ค่ะ
สรุปคือยังไม่ได้ทอดนะครับแม่ค้าเดินตามเอามาให้ครับ
แบบนี้นะคะ
โอเคครับขอบคุณครับ ไม่ คือเราอ่ะ เห็นมันวางอยู่ไงแล้วก็หยิบมาเลย
แล้วเมื่อกี้
เดี๋ยวลองชิมลองชิม
ผมจะรีวิวนะครับ คืออันที่ทอด
ท้องอืดด้วยมึงเด้อ
กับอันไม่ได้ทอดนะครับ อันไหนจะอร่อยกว่ากัน
ชิมนะครับชิมนะครับ นี่กินด้วยกันก็ได้กินด้วยกันก็ได้
อันนี้อร่อยกว่าเยอะนะครับ อันนี้อร่อยกว่าเยอะนะครับ
เอามาเราไปหาที่นั่งกินกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวเขาจะมีคือเราสั่งแล้วเขาก็จะมีบริการมาส่งเลยนะเดี๋ยวเราไปรอเลย ครับตอนนี้เราก็อยู่กับผู้จัดการที่นี่นะครับพี่ต่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ อ่า
ชื่อเต๋าครับ นายธนกรศรีคัฒนพรหมครับ ตอนนี้เป็นผู้จัดการที่ตลาดกอไผ่
ครับผม อ่า
ใครยังไม่เคย
อดีต
อดีตเหรอครับ อดีตก็เคยเป็น ศิลปิน
ศิลปินเต๋าธนากรนะครับ
ได้ทำงานทำอะไรหลายๆอย่างก็ผันตัวเองมา
อ่า
ดูแลตรงนี้ พอมาถึง มารู้จักกับ
อืม
อาจารย์เป้ อาจารย์เป้ก็คือเจ้าของสถานที่
อ๋อ
ตรงนี้
เชิญชวนเที่ยวหน่อยครับพี่ต่อ
ชวนเที่ยวเหรอครับ อยากให้ทุกคนมาเพราะว่าที่นี่
อ่า
ตามชื่อก็คือตลาดกอไผ่
เป็นตลาดกอไผ่นะครับ
แต่เมื่อมาแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่ตลาดครับ มันเป็นมากกว่าตลาด ตอนนี้นับได้ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปแล้ว
อ่าจริงด้วยนะครับ
เพราะว่า ทุกคนมาแล้วเนี่ย ได้พักผ่อนได้ถ่ายรูปครับ ได้มีที่นั่งกินข้าวอร่อยอร่อยนั่งชิลได้ฟังเพลงได้
อ่า
นะครับ ไม่ใช่แค่แบบไม่เหมือนกับตลาดคลองถมไม่เหมือนกับถนนคนเดิน แต่มาที่นี่แล้วเนี่ย มีที่ให้นั่งพักผ่อน มีที่ให้ถ่ายรูป
อืม
มีเพลงให้ฟัง มีนักร้องร้องเพลงให้ฟัง
อ่า
ครับ เป็นสไตล์ร้านอาหารที่นั่งชิลฟังเพลงได้ แล้วก็มีอาหาร ก็เป็นสไตล์แบบร้านค้าในสวนไผ่
ร้านค้าในสวนเป็นสไตล์ท้องถิ่น
เป็น ใช่ครับประมาณนั้น
เป็นสไตล์ท้องถิ่น
เคยเห็นไหมในละครน่ะที่เป็นไม้ไผ่แล้วก็มีพวกต้มยำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือแบบเป็นไม้ไผ่ไม้ไผ่แทนจานอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วช้อนเป็นไงพี่ต่อหรือช้อน
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ ช้อนก็ เอาหักไม้ตามกิ่งนี่แหละครับมาคีบเอาครับ <laughs> ไม่ใช่ครับนี่ล้อเล่น
อ๋อ ว่าแม่นแล้วพี่ต่อ
ช้อนก็เป็นช้อนปกติธรรมดา
เป็นช้อนปกตินะครับแต่ก็จะ เปลี่ยนแปลงตรงนี้
ครับ
อ่า
เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ
อ่า
กินข้าวป่าคอนเซปต์ที่นี่
อ่า
สร้างสุขแบ่งปันชุมชนกินข้าวป่ากินข้าวป่าซุ่มกันร่วมกันนะ
ร่วมกันนะครับ
เข้ามากินข้าวป่าร่วมกันก็คือ ภาษาไทยว่า
กินซุ่มกัน
สุขรวมกันประมาณนี้
เอากินร่วมกัน
กินข้าวปลาซุ่มกันเนี่ยมันจะมีภาษาอีสานบอกอยู่ข้าง
จ่ายไปก่อนเนาะ อ๋อกินข้าวปลาซุ่มกัน
เท่าไหร่พี่ครับ
มาแล้วครับผม
ตอนนี้เราก็ได้อาหารที่เราไปสั่งครบแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาเริ่มกินกันเลยนะครับ
อืม เริ่มจากอะไร
กุ้ง น้องกุ้งเริ่มจากน้องกุ้ง
กินจุ้งอยากกินจุ้ง เดี๋ยว วิธีอ้ำวิธีกินกุ้งที่ถูกต้องต้องกินยังไงบอม
ต่อมาครับ
นี่กินเป็นแสบแล้ว
ทำไมมาอร่อยอย่างนี้ ทำไมอร่อยกว่าชาวบ้านเขา
หิวละ ไม่หิวละ
ตามด้วยปลาครับปลา คำโอโอ
นี่ บ่แม่นหยังเด้อเฝ้าทายเฝ้าเสร็จ ถ้ากล้องถือกล้องอยู่เห็นหิวเขา
อ้าว
いただきます อืม เป็นไงครับรสชาติ
ตอนนี้เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูสถานที่ถ่ายรูปกันนะครับ ตามผมมาเลย
ไป Let's go ตรงนี้ก็จะเป็น มุมถ่ายรูปเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมถ่ายรูป เขาเอิ้นยังก่อน อีสานเขาเอิ้นแค่ภาษากลางก็แค่
นี่ แค่
มันจะมีแค่นะครับ
แค่พี่น้องไม่ร้องนะครับ
จะมีแค่ไว้สำหรับนั่งถ่ายรูปนะครับตรงนี้
แค่พี่น้องไม่ร้องนะ
นี่
แหงไงครับ
<laughs>
ขอโพสท่าหล่อๆหนึ่งโพสครับ ขอท่าหล่อๆหนึ่งโพส นี
นี่
่
วิถีนายแบบ ไป ต่อไป
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ลานกลางเต็นท์ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์นะครับ
มันจะมีลานกลางเต็นท์ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดู
กาแฟมีอะไรบ้างครับพี่
มี3เมล็ดให้เลือกนะครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับผม
แกล้งพูดเฉยๆแกล้งถามเฉยๆจริงๆไม่รู้เรื่องเลยป่ะ
มาลงข้างล่าง หอมหอมมากๆเลย
หอมเหมือนอะไร
ดอกไม้หอมเหมือนดอกไม้
อ๋อ โอเคครับรสชาติกาแฟ
ก็จะมีความเข้มข้นนิดนึง
อร่อยมาก
แซ่บแซ่บต้องมาชิมดู
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ลานแคมปิ้งครับผมลานกางเต็นท์เบิ่ง เดี๋ยวเราไปดู
ไปดูเพื่อนเราไปดูเบื้องหลังดีกว่าดูเบื้องหลังการถ่ายรูป
เพื่อนถ่ายรูป ดูเพื่อนถ่ายรูป
หนึ่งสอง
โอ้ยรอหลายทั้งสันละ เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่ามือคำข้างมือคำข้าง ตอนนี้คือ เรามีประเด็นเดียวคือหาที่ถ่ายรูปนะครับต่อไปคือมีที่ถ่ายรูปเยอะมากเดี๋ยวเรา ไปหาที่ถ่ายรูปกันต่อไปดีกว่า
ร้อนมากครับ
นี่ เป็นที่ ก่อไฟก่อฟืนก่อไฟเวลาแคมปิ้งกลางคืนนะครับเขาก็จะมี เตาไฟให้นะครับมีที่นั่งอะไรให้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดถ่ายรูปนะครับรอบๆนี้ก็จะมีสระน้ำ จะเป็นสระน้ำนะครับ แล้วก็มีชิงช้านั่งเล่น ว่าสิให้บอมมานั่งคือสิบ่คือหรอก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นชิงช้านั่งเล่นวิวน้ำนะครับ นี่ ถ่ายรูปกับเป็ด โอ้โหโอ้โหสุดยอดมากช่างโอ้โหโอ้โห แต่ละคนดูนายแบบของเรา โอ้โห อันนี้ก็จุดกลางเต็นท์เหมือนกันครับผม นี่ก็ ทำนองแบบ มาคนละทีมนะก็จะมี2ที่นะครับใครที่อยากมาแคมปิ้งก็มาได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไป หาจุดถ่ายรูปด้านหน้ากันต่อดีกว่านะครับ ว่ามีจุดถ่ายรูปเยอะเลยไป ครับตอนนี้เราก็ บ่าย 3แล้วนะครับเราก็หาจุดถ่ายรูปมันจะมีจุดถ่ายรูปไฮไลท์อยู่ อันนี้คือกล้องถ่ายรูปของเราครับ และนี่คือนายแบบของเรา ดู ท่าเท่ๆ 1 2 3เมื่อคำข้างเมื่อคำสละ 1 2 3โอเคครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปมันจะมีตรงนี้ เขาจะมีพวกพ็อปพวกหมวกอะไรให้ด้วยนะ
เทคสอง
Take 2 action
สำหรับ ทริปนี้นะครับ เราก็ได้มาที่ตลาดนัด กอไผ่สิ่งที่เราประทับใจนะครับ ในการมาที่นี่คือหนึ่งนะครับ ชาวบ้านเป็นกันเองมาก ๆ แล้วก็พวกพ่อค้าแม่ขายเป็นกันเองมาก ๆ แล้วก็ได้เรียนรู้การ ใช้ชีวิตแบบ เหมือนแต่ก่อนคือการจัดซุ้มอะไรต่างๆ แบบยังคงดั้งเดิมยังคงความเป็นโบราณวัฒนธรรมไทยอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับวันนี้เราก็
ใช่
ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นคือ มันแล้วแต่คนนะครับ แต่ว่าสำหรับผมแล้ว ดูก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนกินเยอะนะครับ ดูจากในคลิปที่ผ่านมาผมน่าจะกินเยอะมากครับ คือค่าใช้จ่ายของเราหมดประมาณ มา4 คนหมดประมาณ700ได้ครับ ประมาณนี้ ตกคนละ100 กว่าบาท200ครับ ประมาณนี้ หมดไม่เยอะครับ
ครับก็ วันนี้ก็ประทับใจมากๆครับพ่อค้าแม่ค้าแถมอาหารอร่อย
อร่อยมาก
แล้วพ่อค้าแม่ขายนี่คือแบบ
เป็นกัน
พูดจาเป็นกันเองมากครับ เป็นวิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้เราก็ เท่านี้เนาะ
วันนี้ ก็เท่านี้วันนี้ก็คลิปวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็ กราบสวัสดี เพื่อนๆเพื่อนอาจารย์ครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ